พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินประจำปี 2568 ตามที่บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนโดยนายเจริญสิริวัฒนภักดีประธานกรรมการขอพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดเทวราชกุญชรวรวิหารกรุงเทพมหานครโดยมีคุณถาปณะสิริวัฒนภักดีประธานเจ้าหน้าที่บริหารเป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานพร้อมด้วยคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้บริหารพนักงานร่วมด้วยแขกผู้มีเกียรติจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมอนุโมทนาในพิธีอย่างพร้อมเพรียงพร้อมมอบทุนการศึกษาแก่สถาบันการศึกษาประกอบด้วยทุนโรงเรียนวัดเทวราชกุญชรทุนคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครและทุนโรงเรียนศึกษานารีวิทยาด้วยปณิธานอันแน่วแน่ที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่สืบไปไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา